สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำห่อหมกเห็ดแบบง่ายๆกันนะคะ อันนี้พี่สุเพิ่มกระชายลงไปประมาณ 20 กรัมค่ะ เดี๋ยวเรา มา พริกแกงนี้ประมาณ 30 กรัมค่ะ ถ้าชอบเผ็ดหรือชอบสีสวยก็ใส่เพิ่มได้นะคะ แต่เผ็ดนะคะ 30 กรัมนี่เยอะ ใส่กระชายค่ะ เพิ่มกระชายลงไป 20ห่อหมกใส่กระชายเยอะๆนะคะ หอมหอม ค่ะ อันนี้จะเผ็ด พริกแกงเจนะคะ พริกแกงเจ ค่ะ เดี๋ยวเรามาผสมกัน ค่ะ เราก็เอาเครื่องแกง ใส่ลงมาในชามผสมค่ะ อ่างผสมนะใส่ เลยค่ะ แล้วนะคะ เราผสมลงไปแค่นี้ก่อนนะคะ ผงปรุงรสค่ะ ครึ่งช้อนชา แบ่งกะทิไว้ อันนี้อีกกล่องหนึ่งนะคะ เดี๋ยว โอ้ย แบ่งกะทิ พี่สุเอาไว้ 3 ช้อนแล้วกันค่ะ ที่เหลือเราใส่ลงไปในนี้ให้หมดเลยค่ะ ช้อนโต๊ะเป็นแบนๆแบบนี้นะคะ ค่ะ เห็ดเราจะฉีกลงไปค่ะ นี่ค่ะ ฉีกแบบเนี้ย ฉีกลงไปค่ะ ถ้าเห็ดที่ใหญ่เราก็จะ เห็ดเล็กๆฉีกนะคะ เห็ดใหญ่ๆเดี๋ยวเราจะหั่นลงไปค่ะ หั่นชิ้น บางๆแบบนี้ลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราหั่นเล็กไปเขาก็ จะไม่มีเนื้อทาน อันนี้หั่นแบบใหญ่นิดนึง เขาจะได้มีเนื้อให้เราทานค่ะ อันนี้พี่สุยังไม่ได้ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นอันนี้กันไว้ก่อนสักนิดนึง ใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดนี่ค่ะ โอเค แล้วก็จัดเรียงใบมะกรูดตามยาวนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะพับไป พับไปก็ซอย ต้องมีดคมๆค่ะ มีดเล็กๆหน่อย มีดพี่สุนี่มันกี่อันก็ซื้อหมด อาจจะซอยไม่สวยเท่าไหร่ ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย เราก็ ค่ะ เราก็หั่น เล็กๆค่ะ ยาวๆ ทีนี้ เดี๋ยวเราลองก้นอันนี้ก่อน นี่ประมาณ 20 กรัมนะคะ พี่สุจะไม่ได้ใช้ใบ มันจะลองได้หลายใบนะคะ ใบยอ ใบ ผักกาดขาว กะหล่ำปีพวกเนี้ย ถ้าพวกนี้ทำก็คือ ถ้าเป็นสมัยโบราณนะคะ เขาจะเอาไปต้มกับ หางกะทิค่ะ มันจะนุ่มแล้วก็อร่อยกว่าที่เราจะเอาไป ต้มด้วยน้ำเฉยๆนะคะ ที่บ้านจะใช้หางกะทิ สมัยก่อนคั้นเองกันอย่างเงี้ย น้ำกะทิโอเคไหม น่าจะโอเค 150 กรัม โอเคเลย ค่ะ เดี๋ยวขอชิมหน่อยค่ะ นิดเดียวค่ะ เพิ่มน้ำ คือมันเค็มแล้วมันใช้ได้ละ อีกสักครึ่งช้อนโต๊ะพอค่ะ เดี๋ยวเค็มเกิน มันใช้ได้แล้วล่ะค่ะ แต่อ่อนนิดนึง ค่ะ เต็มพอดีค่ะ สุดยอด พอดีเลย น้ำเดือดแล้วค่ะ เราก็จะยกอันนี้ตั้งไว้ พี่สุจะตั้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ เพราะว่า ของเราชามมันหนานะคะ ไม่ใช่ใบตอง อ่ะ เดี๋ยว 30 นาทีเรามาชมกันค่ะ หัวกะทินะคะ 3 ช้อนโต๊ะเมื่อกี้ที่เราเอาไว้นะคะ พี่สุจะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะพูน เราลองคนดูค่ะ ว่าคนถูกใจหรือไม่ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรารอ 30 นาทีละจะเอากะทินี่ไปราดหน้าค่ะ ค่ะ ก็ได้ประมาณ 30 นาทีละค่ะ เราก็จะมา ห่อหมก เราก็จะมาโรยหน้าด้วยกะทิค่ะ โอ้ย ใบมะกรูดค่ะ โอ้ย มันร้อน ไปค่ะ มันร้อน ค่ะ ได้ 5 นาทีแล้วค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ก็ได้ 5 นาทีแล้วนะคะกะทิ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งค่ะ ให้มันเย็นนิดนึง เดี๋ยวพี่สุยกให้ชมนะคะ ค่ะ ห่อหมกเห็ดเจของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดติดตามกดกระดิ่งให้พี่สุด้วยนะคะ ขอบคุณ